สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา สำหรับ Mitsubishi Colt ถูกทำตลาดครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่น เมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง โดยใช้ชื่อว่าโค้ดหกร้อย ก่อนจะพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเริ่มเจาะตลาดยุโรปในครั้งแรกปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และสามารถทำยอดขายสะสมในประเทศเยอรมนีได้สูงสุดถึง ห้าแสน คัน หลังจากนั้นก็ยุติการผลิตลงในช่วงปีพศสองพันสิบสอง ที่ผ่านมา แล้วล่าสุด Mitsubishi Motor ยุโรปก็เตรียมรื้อแผนและเตรียมประกาศอำเอา Mitsubishi Colt กลับมาทำตลาดอีกครั้งในฐานะรถยนต์แฮชแบ็กพร้อมขุมกำลังไฮบริดในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกของ Mitsubishi Colt จะมาพร้อมกับไฟหน้าทรงเพียว พร้อมกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ส่วนประตูคู่หลังมีมือเปิดประตูซ่อนกับตัวรถ และประตูด้านหน้าจะมีสัญลักษณ์ Hybrid อี วี จึงคาดว่าน่าจะยกเครื่องมาจาก Renault Clio E-Tech และ Nissan Juke Hybrid มาใช้ร่วมกัน โดยตัวรถของ All New Mitsubishi Colt นั้นจะมาพร้อมกับขุมกำลังเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร แบบ สี่ สูบ ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าในรูปแบบของไฮบริด เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมัน และคาดว่าจะให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สามารถทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สิบ วินาทีเท่านั้น สำหรับแพลตฟอร์มของตัวรถนั้นจะมาในชื่อว่า ซี เอ็ม เอฟ บี ที่เป็นความร่วมมือกันของทาง Renault Nissan และ Mitsubishi Allied ซึ่งที่เราได้เห็นภาพนั้นจะเป็นภาพ render จำลองจาก Cyber Sinwa ยังไม่ใช่เป็นภาพอย่างเป็นทางการของตัวรถแต่อย่างใด ซึ่งจะต้องรอและติดตามกันในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ว่าสุดท้ายแล้วรูปร่างหน้าตาของตัวรถจะออกมาเป็นอย่างไร และนอกเหนือจากตลาดทางฝั่งยุโรปแล้ว จะมีการทำตลาดที่ไหนอีกบ้าง และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ